สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพผมอาจารย์ยอดวันนี้มีเรื่องมาคุยกับท่านผู้ฟังหลายเรื่องด้วยกันท่านผู้ฟังเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับเทพเทวดาเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของพูดผีปีศาจเปรตอสุรกายต่างๆที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังไปเยอะแยะหลายเรื่องแต่ท่านยังไม่เคยฟังเรื่องของยักษ์เลยว่ายักษ์ในมีจริงหรือเปล่าเพราะเท่าๆที่เด็ก รุ่นใหม่นี่รู้เห็นกันอยู่ก็มีแต่รูปปั้นยักษ์ที่วัดพระแก้วหรือว่ายักษ์ในวรรณคดีแล้วยักษ์จริงๆนะมีไหมมีฤทธิเดชอย่างไรครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องยักษ์จริงๆให้ฟังท่านผู้ฟังเมื่อปี2508เกิดมีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของยักษ์ในเกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทย คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าบริษัทสุรามัจฉาลจำกัดนะครับซึ่งมีคนจีนชื่อในบวยหรือว่าในลักเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นผู้ประมูลการต้มกลั่นสุราของจังหวัดเชียงใหม่จากกรมสปสามิตรได้แล้วก็กำลังดำเนินการก่อสร้างโรงงานต้มกลั่นสุราสาขาของบริษัทอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เกิดมีอุปสรรคเป็นอันตรายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตขึ้นในสถานที่ก่อสร้างแห่งนั้นถึงขนาดที่ว่าผู้จัดการบริษัทและคนงานตายไปทั้งหมด3คนเป็นการตายอย่างปัจจุบันทันด่วนแล้วก็หมดหนทางที่จะบำบัดเยียวยาแก้ไขได้โดยเฉพาะตัวผู้จัดการนั้น พอเกิดเรื่องขึ้นทางบริษัทเขาก็ถึงกับว่าจ้างเครื่องบินพิเศษนะครับรีบนำตัวคนไข้ส่งมารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสิริราชกรุงเทพโดยด่วนภายในวันนั้นแต่ก็ไม่สามารถจะช่วยชีวิตไว้ได้แล้วอยู่ต่อมาอีกเพียง15วันก็ถึงกับความตายส่วนคนงานสองคนนั้นเสียชีวิตหลังจากวันเกิดเหตุเพียงสองวันเท่านั้นเองด้วยเหตุนี้ก็ทำให้บรรดาคนงานทั้งหลายนี่เกิดความหวาดกลัวถึงกับนัดจะพละงาน แล้วก็มีคนงานทิ้งงานหนีไปไม่มาทํางานหลายคนส่วนคนที่มาทํางานเพราะต้องการเงินเลี้ยงชีวิตก็เสียขวัญไปตามๆกันหัวหน้างานจะใช้ให้ทํางานอะไรซึ่งเป็นเรื่องหวาดกลัวของคนงานก็ไม่มีใครกล้าทําเป็นเหตุให้เกิดการชะงักงานกันไปหมดนับว่าเป็นอุปสรรคแก่การดําเนินงานอย่างร้ายแรงแล้วต่อมารองผู้จัดการก็ล้มเจ็บด้วยโรคล้าไส้หรือว่าโรคกระเพาะอย่างรุนแรงลองอีกคนหนึ่ง งานก็ยิ่งชะงักชักช้ายิ่งขึ้นถ้าหากว่าโรงงานสุราของบริษัทสุรามาัชาการจำกัดนี้สร้างเสร็จไม่ทันตามกำหนดการต้มกลันสุราก็จะดำเนินไปไม่ได้ก็ทำให้รัฐบาลต้องขาดรายได้ไปปีหนึ่งเป็น10ล้านครับตอนนั้นเขาก็ขอให้ทางพลโทสมานวีระไวยทยะผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของจิตศาสตร์หรือว่าจิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้เข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้ที เพราะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มนุษย์ธรรมดาจะสามารถแก้ไขได้จะต้องอาศัยบุคคลพิเศษเพราะมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับพลโทสมานท่านก็สืบหารายละเอียดนะครับให้เขาบอกรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเขาก็บอกว่าเมื่อบริษัทสุรามัชการยื่นซองประมูลประกวดราคาเป็นผู้รับเหมาประจำจังหวัดเชียงใหม่ของกรมสรรพสามิต กระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วก็จัดการซื้อที่ดินแปลงหนึ่งไว้แล้วก็ลงมือดำเนินการปลูกสร้างโรงงานต้มกันสุราสาขาเชียงใหม่ในชั้นต้นก็ได้มีการปรับพื้นที่ซึ่งเดิมเป็นสวนลำไยเพื่อจะปรับดินให้แน่นแล้วก็ปรับหน้าดินให้เรียบในตอนแรกๆที่เริ่มลงมือทำงานก็ยังไม่มีใครมีอะไรเป็นอุปสรรคอะไรมากมายนักหนานะแม้ว่าจะมีความติดขัดกลุกคลักเกิดขึ้นบ้างก็เพียงนิดหน่อยไม่รุนแรงร้ายกาจอะไร แต่ต่อมาเมื่อทํางานดินเสร็จได้พื้นที่สําหรับที่จะปลูกสร้างอาคารสํานักง,งานที่พักเจ้าหน้าที่แล้วก็อาคารใหญ่ซึ่งเป็นตัวที่ตั้งเตาต้มกลั่นแล้วก็โรงต้มกลั่นแล้วก็ตั้งปล่องเหล็กของโรงต้มกลัน่นตอนนี้ก็มักจะเกิดเรื่องต่างๆขึ้นบ่อยครั้งบางครั้งก็ร้ายแรงถึงกับทําให้การปฏิบัติงานสํำคัญๆต้องหยุดชะงักลงทั้งฝ่ายผู้จัดการของบริษัทซึ่งเป็นคนใจร้อน รุนแรงต้องการให้งานเสร็จทันเวลาก็สั่งการโดยเด็ดขาดลงไปว่าในการทํางานนั้นต้องเร่งให้รีบทํางานให้เสร็จโดยเร็วที่สุดอะไรที่กีดขวางควรรื้อได้ถอนได้ถอน,ถอนทิ้งไปหมดอย่าปล่อยหรือว่าเหลือไว้ให้กีดขวางเกะกะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นต้นหมกรากไมก้สารเจ้าสารพระภูมิอะไรก็ตามต่เห็นว่าเก,กะกกกีดขวางต่อการก่อสร้างแล้วให้โค่นให้ล้มให้รือ้อให้ถอนทิ้ง และทำลายเสียหมดจากผลของคำสั่งนี้ก็ทําให้คนงานพากันโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ในที่นั้นลงสลายต้นแล้วยิ่งกว่านั้นก็ได้ถอนสารเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลบที่สําหรับกราบไหว้เส้นสวงบูชาของผู้คนในละแวกนั้นที่มีอยู่เนี่ยลงทิ้งในแม่น้ำเสียเยอะแยะเลยนะท้งนี้เป็นการกระทําโดยพระการไม่ได้มีการบอกเล่า90หรือบอกกล่าวให้เจ้าของหรือว่าบรรดาวิญ,ญญาณที่อาศัยอยู่ เช่นรุกเทวดาหรือปรึกษาเทพตลอดจนเจ,เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนั้นให้รู้ล่วงหน้าเลยและที่นับว่าสำคัญและร้ายแรงที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่แห่งนั้นนะ่ะมีสารพระภูมิใหญ่อยู่หลังหนึ่งเป็นสารเก่าแก่และใหญ่กว่าสารอื่นๆที่ถูกถอนโยนทิ้งไปแล้วพวกคนงานน่ยกลัวสารนี้มากไม่กล้าไปแตะต้องเพราะว่าเคยปรากฏว่ามีงูใหญ่เลื้อยมาขดนอนอยู่โดยรอบที่พื้นดินใต้สาร และบางคืนก็มีคนเคยเห็นคนตัวโตยังกระยักปะกลันมายืนอยู่หน้าศาลหันหน้าไปทางแม่น้ำปิงอันนี้เป็นเสียงของชาวบ้านที่เขาโจดขานกันศาลหลังเนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงแล้วก็หันหน้าศาลลงทางแม่น้ำด้วยเมื่อผู้จัดการทราบเรื่องจากรองผู้จัดการว่าพวกคนงานไม่มีใครกล้าหรือถอนศาลหลังนี้ก็เกิดความโมโหเป็นกำลัง ถึงกับออกปากกล่าวคาพูดออกมาดังๆว่าเมื่อไม่มีใครกล้ารื้อถอนสารประภูมิแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนรูอ้เองแล้วจะโยนลงแม่น้ําปิงเซะลองดูทีว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้มันรู้ไปผู้จัดการคนนี้มีนิสัยพูดแล้วไม่พูดเปล่าทําอย่างที่พูดเสียด้วยพอวันต่อมาก็จัดการระดมคนงานไปที่สารประภูมิหลังใหญ่เนี่ยเร่งให้ลงมือรื้อถอนโดยด่วนพวกคนงานกลัวก็กลัวแต่ว่ากลัวจะไม่ได้เงินค่าแรงงานซื้อข้าว เอาไปกินมากกว่าเดี๋ยวลูกเมียจะอดตายประกอบกับมีผู้จัดการมายืนบงการทําให้ใจกล้าแล้วก็เขาบอกเขารับผิดชอบเองอ่าก็เลยลงมือขุดเสาสารกันใหญ่พักใหญ่ก็ถอนรากถอนโคนสารประภูมิหลังใหญ่นั้นขึ้นมาจากพื้นดินได้พอถอนสารขึ้นจากพื้นดินโดยไม่มีใครเป็นอันตรายแต่ประการใดคนงานก็ห่ร้องกันขึ้นด้วยความดีใจ ฝ่ายผู้จัดการเมื่อเห็นตัวเป็นต่ออย่างนั้นก็ร้องสั่งให้พวกคนงานช่วยกันหามเอาไปทิ้งลงแม่น้ําปิงโดยเร็วที่สุดแล้วพร้อมกันนั้นเพื่อเป็นการบำรุงขวัญคนงานตัวเองก็เข้าช่วยจับด้วยอีกแรงหนึง่งและเมื่อถึงฝั่งแม่น้ําปิงแล้วตัวก็ช่วยผลักสารพระภูมิหลังใหญ่หลังเก่าแก่นั้นลงแม่น้ำปิงไปสารก็กลิ้งกรุขรักรมครามคงครามหลุด เป็นชิ้นชิ้นตามตะลิงที่ค่อนข้างชันพังเป็นเศษไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตกลงไปลอยฟ้องอยู่ในกระแสน้ําของแม่น้ําปิงแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยสงบเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกคนงานก็หูร้องแซ่ซ้องสาทุกการว่าผู้จัดการนี่เกง่งระเบงเซ็งแซ่ไปหมดผู้จัดการสามารถเอาชนะพระภูมิได้คนรุ่นใหม่นี่ไม่เขาไม่กลัวอะไรแล้วเออเขากล้าจริงๆ เป็นอันว่าเหตุการณ์นในตอนกลางวันก็ผ่านไปด้วยความสงบเรียบร้อยด้วยความราบเรื่นดีโดยตลอดครั้นพอตกกลางคืนพวกคนงานที่พักอยู่ในบริเวณนั้นบางคนก็ได้ยินเสียงร้องอย่างหวยหวนเยือกเย็นบางคนก็นอนหลับแล้วฝันไปว่ามีคนรูปร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์ตัวมหึุมมาหน้าตาดุร้ายแสดงท่าโกรธเกลียวจะมาจับเอาตัวไปฆ่าเสียให้ตาย เพราะว่าเป็นพวกที่ร่วมกันทำลายสารซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเขาพวกคนที่มีส่วนร่วมในการรื้อถอนสารใหญ่ทิ้งน้ำทุกคนในต่างได้ยินได้เห็นแล้วก็พากันฝันเห็นเหตุการณ์ต่างๆล้วนแล้วแต่น่าหวาดกลัวแทบว่าหัวใจจะหยุดเต้นพอตอนเชา้าต่างก็นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นอย่างเนี้ทุกวันพอหลายๆวันเข้าคนงานก็เริ่มจะเสียขวัญเกิดความปั่นป่วนรวนเร จะพละหนีงานกันขึ้นอีกหัวหน้าคนงานเห็นท่าจะไม่ได้การก็เลยรายงานให้รองผู้จัดการทราบระหว่างนั้นรองผู้จัดการเขาก็เริ่มป่วยโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารคือลำไส้หรือกระเพาะนี่แหละรองผู้จัดการก็รายงานผู้จัดการอีกทีหนึ่งไฟผู้จัดการใจร้อนนี่พอทราบเรื่องเขาก็โมโหยังกับใครเอาน้ำฟันอ่าน้ำมันไปราดไฟอากา่าออกมาอีกอ๋อ,อ,อ เข้าฝันเหรอดีแล้วอยากแสดงดีนะักทีนี้จะไล่มันออกไปเสียให้หมดเลยจะไม่ให้มันอยู่ได้เลยไม่ว่าพูดผีปีศาจยักษ์มานอะไรทั้งนั้นแหละนับแต่วันนั้นมาผู้จัดการก็เริ่มดําเนินการสืบเสาะหาพระอาจารย์ที่ล้วนแต่เก่งๆมีความเชี่ยวชาญทางเวทมนต์คาถากริยาคมได้ครบเก้าองค์แล้วก็กําหนดวันทําพิธีขับไล่ดวงวิญญาณและพูดผีปีศาจทั้งมวลที่สิงสถิตยอยู่ภายในบริเวณนั้นให้หมดสิน้น ฉั้นแล้วก็มีการจัดวงได้สายศิลโดยรอบบริเวณโรงงานแล้วก็พันรอบปล่องไฟเตาต้มกลั่นโยงลงมาคล้องที่องค์พระพุทธรูปที่ตั้งเป็นประธานในพิธีเตรียมไว้โดยไม่ได้ตั้งพิธีปลูกสารเพียงตาจัดเครื่องบัตรพลีบวงสวงเทวดาให้ถูกต้องแต่ประการใดพอวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณสักเก้นาฬกาก็เริ่มไปนิมนต์พระครูมาทั้ง9รูปทำพิธีสวดคาถาขับไล่ พิธีสวดก็เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ9นาฬกาส0นาทีตอนนั้นท้องฟ้าก็แจม่มใสไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใดครั้นพิธีสวดขับไล่ทำไปถึงตอนที่สำคัญบัดนั้นเองท้องฟ้าก็บังเกิดความวิปริตผิดธรรมชาติมืดครุม้มมีก้อนเมฆดำลอยมาปิดดวงอาทิตย์กลายเป็นสีแดงขึ้นมาทันทีจากนั้น ก็เกิอดอาเพศขึ้นอย่างไม่คาดฝันปรากฏว่ามีลมพายุหมุนอย่างรุนแรงพัดมาจากทิศไหนก็เหลือที่คนทั้งหลายจะสังเกตเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ร่วมชุมนุมอยู่ในที่นั้นก็ไม่รู้ว่าเจ้าลมนี่มาจากไหนลมหมุนนี่พัดวนอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นแล้วหอบเอาดินทรายฝุ่นผงลอยขึ้นไปฟุง้งตลบอบอวนบนอากาศ แล้วทันใดนั้นสายศีลที่พระภิกษุสงฆ์ที่ทำพิธีสวดคาถาไล่วิญญาณและปีศาจทั้งหลายท่านถืออยู่นะก็ขาดสะบั้นลงตรงกลางระหว่างจุดที่โยงจากพระพุทธรูปมายังภิกษุสงฆ์ในการทำพิธีสวดก็เป็นเหตุให้บรรดาผู้คนและพระสงฆ์เหล่านั้นเกิดตกตะลึงพลึงเพลิดและใจเสียไปตามๆกันต,ต,ต่อจากนั้นทุกคนซึ่งชุมนุมอยู่พร้อมหน้า ก็เห็นปล่องโรงงานถูกพายุหมุนพัดโอนเอ็นโอนเอ็นเหมือนจะถูกมือยักกำลังจะถอนกระชากและจะผลักให้โค่นล้มลงมาผู้ผู้จัดการโรงงานเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้นก็ร้องสั่งให้คนงานให้เอาเสาและบันไดามาสองอันมาค้ำปล่องโรงงานกับสั่งคนงานสองคนในปีนบันไดขึ้นไปคอยพยุงปล่องไว้ป้องกันไม่ให้ปล่องโรงงานโค่นล้มลงมาแต่พายุหมุนไม่ได้สงบลงอย่างใจกลับพัดแรงยิ่งขึ้นอีก ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นขณะที่คนงานทั้งสองคนทั้งอยู่บนบันไดทําหน้าที่ยันและประคองปล่องไฟของโรงงานอยู่ก็พลัดตกลงมาจากบันไดทั้งสองคนเหมือนกับถูกผลักหรือว่าถูกถีบลงมาอย่างแรงเมื่อคนงานทั้งสองตกลงมายัางพื้นดินแล้วคนนอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่ที่พื้นดินตรงคนปล่องไฟนั่นเองฝ่ายผู้จัดการและคนอื่นๆเมื่อเห็นเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอย่างนั้นก็รีบวิ่งออกไปดูยังที่เกิดเหตุ แล้วเหตุการณ์ที่รุนแรงยิ่งขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดฝันปรากฏว่าตัวผู้จัดการซึ่งเป็นเจ้าวิธีคราวนี้ตอนที่ผู้จัดการจะวิ่งไปดูคนงานทั้งสองนะตัวเขาก็มีอันล้มฟาดทั้งยืนไปเฉยๆแล้วมีอาการสลบแน่นิ่งไปดังนั้นแทนที่ทุกคนจะวิ่งไปดูอาการคนงานก็ต่างพากันวิ่งกลับมาดูผู้จัดการซึ่งบัดนี้นอนเหยียดยาวหมดสติอยู่บนพื้นดินตอนนี้ความชุลมุนก็เกิดขึ้นเป็นการใหญ่ พวกเจ้าหน้าที่ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ช่วยหามผู้จัดการซึ่งหมดสติไปทําการปฐมพยาบาลอีกส่วนหนึ่งไปช่วยหามคนงานทั้งสองมาปฐมพยาบาลรวมเป็นคนไข้หนักสามคนแต่ว่าถึงแม้จะช่วยเหลือ,อยังไงคนทั้งสามก็ไม่ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเลยเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็รีบนํารถของโรงงานออกไปรับนายแพทย์มาโดยด่วนส่วนพระภิกษูสงฆ์ที่กําลังทําพิธีอยู่ก็ต้องเลิกสวดมนต์คาถาต่างๆในทันที แล้วก็ต้องนับว่าเป็นที่น่าประหลาดอัศจรรย์ใจอย่างที่สุดเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วขณะที่ทุกคนกำลังตกใจแล้วก็เกิดหวาดกลัวจนขนลุกขนพองเริ่มเสียขวัญปรากฏว่าลมพายุที่พัดอยู่เหมือนกับจะถล่มทลายและรื้อถอนทุกอย่างให้พินาศก็หยุดนิ่งลงทันทีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่ใบไม้สักใบก็ไม่กระดิกทุกอย่างสงบเงียบเชียบลงอย่างน่ากลัว ทุกคนก็รู้สึกเกิดความเยือกเย็นแทบจะหนาวเข้าไปถึงขั้วหัวใจเพราะว่าเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้มันเกิดกระทันหันปัจจุบันทันด่วนจนทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณงานพิธีขับไล่ดวงวิญญาณนี่เตรียมตัวเตรียมใจรับเหตุการณ์ร้ายแทบไม่ทันทุกคนก็อยู่ในลักษณะตั้งตัวไม่ติดตกอยู่ในสภาพขาดสติอกสันขวัญบินนะต่างพากันกลัวจนแทบจะทำอะไรไม่ถูกเรียกว่าพูดกันแทบจะไม่รู้เรื่อง พอหมอมาถึงก็รีบลงมือตรวจผู้ป่วยผลการตรวจในแพทย์ก็ลงความเห็นว่าสำหรับตัวผู้จัดการนั้นเข้าใจว่าเส้นโลหิตในสมองแตกอย่างกระทันหันฉับพลันทันทีส่วนคนงานอีกสองคนนั้ตกลงมาจากที่สูงหัวฟาดพื้นได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงหมดสติไปต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่แต่ยังรับรองไม่ได้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า ส่วนตัวผู้จัดการเองในขณะที่กําลังหมดสติเนื่องจากเข้าใจว่าเส้นโลหิตในสมองแตกนะควรจะรีบนําส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพไปทางเครื่องบินด่วนภายในวันนี้เพราะว่าทางโรงพยาบาลเชียงใหม่เ,เครื่องมือเครื่องใช้ในการรักษาพยาบาลนไม่เพียงพอผิดกับโรงพยาบาลในกรุงเทพทางที่ดีควรจะส่งไปรับการรักษาพยาบาลที่สิริราชหรือว่าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการรักษาทันสมัยกว่ามีนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่เยอะ เมื่อทางบริษัทได้รับคำแนะนำจากหมออย่างนี้ก็รีบปฏิบัติตามคำแนะนำทันทีจัดการติดต่อเครื่องบินนำตัวผู้จัดการที่กำลังอาการหนักหน้าวิตกเข้าไปรับการรักษาพยาบาลในกรุงเทพที่โรงพยาบาลสิริราชส่วนคนงานอีกสองคนนั้นบริษัทก็รีบนำส่งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่แล้วผลที่ปรากฏต,ต่อมาก็คือคนงานทั้งสองคนได้เสียชีวิตในวันถัดไป สำหรับตัวผู้จัดการนั้นตั้งแต่ได้รีบนำตัวขึ้นเครื่องบินเข้ามารับการรักษาพยาบาลที่สิริราชแล้วแม้ว่าจะได้ทำการอย่างเร่งด่วนแค่ไหนก็ตามก็หาได้กลับฟื้นคืนสติขึ้นมาไม่ก็ยังคงสลบสลายเข้าขั้นโคม่าอยู่จนกระทั่งสองสัปดาห์ต่อมาผู้จัดการก็ตายลงอีกคนหนึ่งเป็นอันว่ามีคนตายไปแล้วสามศพเนื่องจากเหตุการณ์ร้ายแรงในครั้งนั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้การก่อสร้างโรงงานต้มกลันสุรา ต้องหยุดชะงักลงทางกรมสปสามิตรเขาก็ติดต่อกับพลโทสมานวิระไวยะขอให้ท่านช่วยติดตอ่อแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดเพราะว่านี่เป็นความสำคัญเป็นอย่างมากพลโทสมานท่านก็เข้านั่งสมาธิที่บ้านของท่านท่านเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ดิมีพลังจิตสูงมากสามารถจะติดต่อกับเทพพรมต่างๆมาได้โดยตลอดนะครับวันนั้นพนโทสมานเข้านั่งสมาธิในห้องพระของท่านแล้วก็ติดต่อกับดวงวิญญาณทางสมาธิจิตท่านบอกว่าขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านที่สถิตยอยู่ณนะสถานที่สร้างโรงงานต้มกลั่นสุราของรัฐบาลที่เชียงใหม่มาพบปะเพื่อสนทนา เพื่อจะทราบความต้องการของท่านว่าท่านมีความประสงค์หรือว่าปรารถนาอย่างไรจะให้พวกมนุษย์ผู้ไม่รู้เรื่องราวปฏิบัติอย่างไรถึงจะถูกต้องตามความปรารถนาของท่านแล้วก็จะให้ทำอะไรให้ท่านบ้างจะทำอย่างไรต่อไปถึงจะถูกต้องกับความประสงค์ของท่านเพื่อให้กิจการดำเนินไปโดยความสะดวกเรียบร้อยขออัญเชิญท่านมาพบกับข้าพเจ้าด้วยเถิดพอกล่าวคำเชิญในสมาธิจิตแล้ว ก็บังเกิดมีเงาดำทมืนสูงใหญ่มหึมาปรากฏขึ้นข้างกายของพลโทสมันแต่มองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาและลักษณะท่าทางอย่างไรรู้แต่ว่าใหญ่โตมากก็กล่าวอธิษฐานว่าขอให้ท่านปรากฏรูปร่างให้เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งเถอะเพื่อจะได้ทำความรู้จักและพูดจาโต้ตอบกันให้ทนัด พอพลทวสมานขอร้องไปแล้วสักครู่เงาดำนั้นค่อยๆปรากฏร่างกลายเป็นยักษ์ตนหนึ่งรูปร่างกำยำสูงใหญ่ในเครื่องทรงสีเขียวเมื่อปรากฏภาพเห็นได้ชัดเจนแล้วพลทวสมานก็ถามว่าท่านเป็นใครมีชื่อว่าอะไรมาจากที่ไหนสิงสถิตอยู่ที่ใดวิญญาณน,นั้นตอบว่าเราคือเท้ารณอากาศพนาศูนย์ เป็นอสูรเทพผูป้ปกครองดินแดนแคว้นอนาณาจักรเวียงพิงมาตั้งแต่สมัยโบราณกว่า2,000ปีมาแล้วเรามาตามคำเชิญของท่านเพื่อจะมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนื่องจากการกระทำอันเลวทรามของพวกโล่งเล่าที่เชียงใหม่ซึ่งเราถือว่าเป็นการดูหมิ่นเยียดหยามเรามากท่านก็คงจะรู้ตามเหตุการณ์คงที่มีคนเล่าให้ท่านฟังแล้วเราจะไม่ยกโทษให้เลย เรามีอำนาจที่จะลงโทษผู้ที่กระทําการหยาบช้าโอหังในแดนของเราบัางอาจลบหลูดูหมิ่นเราให้ถึงตายดังที่ปรากฏมาแล้วทั้งสามคนนั้นเสร็จแล้วพลโทสมานท่านก็เล่าว่าก็มีการเจราจากันระหว่างท่านกับท้าวโรนากาศพนาศูนท้าวรนากาศบอกว่า ถ้าหากผู้ใดยังขืนกระทําดูมิ่นยาบช้าต่อเราอีกเราก็จะเด็ดชีวิตมันผู้นั้นซะอีกโดยที่ไม่ไว้หน้าแล้วเราจะไม่ปราณีกับใครทั้งนั้นแต่ถ้าผู้ใดเคารพให้เกียรติเราเราจะสนับสนุนช่วยเหลือคุ้มครองให้มีความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญขึ้นไปพลโทสมานก็บอกว่าท่านต้องการจะให้ปฏิบัติหรือว่ากระทําอย่างไรถึงจะเป็นการลบล้างการกระทําที่ไม่ดี ซึ่งพวกมนุษย์ซึ่งไม่รู้เรื่องราวของวิญญาณแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์ของวิญญาณได้ทําไปแล้วอันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นต่อท่านหรือว่าจะให้ทําอะไรท่านก็บอกมาเถอะเพราะว่าบัดนี้พวกมนุษย์ที่ทําการผิดพลาดหยาบช้าต่อท่านด้วยความประมาทร,รู้เท่าไม่ถึงการเขาก็สํานึกในการทําผิดแล้วก็ยอมปฏิบัติตามความประสงค์ของท่านทุกอย่างท้าวโนากาศก็บอกว่า เราต้องการให้สร้างตำหนักหรือว่าสารของเราขึ้นแทนที่ตรงที่มันรื้อถอนสารเก่าของเราโยนทิ้งน้ําไปสารหรือว่าตำหนักนี้ให้ทําเป็นรูปเรือนทรงไทยมีสามห้องมีเฉลียงมีระเบียงห้องหนึ่งเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องพักผ่อนมีพรมหรือว่าเสื่อปูมีหมอนขวานและเครื่องใช้ต่างๆให้ครบส่วนห้องกลางเป็นที่ประดิษฐานรูปของเรา ตำหนักนี้ให้สูงจากพื้นดินประมาณสามศอกใต้ตำหนักก่อเป็นแท่นซีเมนสูงประมาณหนึ่งศอกแล้วหาช่างไม้ทรงเครื่องหนึ่งคู่ม้าทรงเครื่องหนึ่งคู่วางไว้บนแท่นใต้ตำหนักสำหรับใช้เป็นพาหนะของเราทำรั้วไม้กั้นโดยรอบแล้วปลูกดอกไม้ไว้ให้รอบเมื่อท่านรับปากว่าจะทำให้ได้ขอให้รีบจัดการทำให้โดยเร็วส่วนรูปของเรานั้น ให้ว่าจ้างช่างแกะสลักไม้ที่เชียงใหม่จัดทำให้เพราะว่ามีคนทำได้ทีนี้ท่านาพลโทสมานท่านก็บอกว่าเอาละเมื่อตกลงกันได้อย่างนี้แล้วก็อยากจะให้เรียบร้อยไปตอนหนึง่งแล้วก็ปัญหาว่าเมื่อเสร็จแล้วจะให้ใครเป็นผู้ทำพิธีอัญเชิญขึ้นตำหนัก ท้าวโรนากาศท่านก็บอกว่าการทําพิธีอัญเชิญไม่มีใครทําได้เพราะจิตไม่ถึงเรานอกจากท่านก็ชี้มาที่พลโทสมานถ้าให้คนอื่นมาทําเดี๋ยวจะยุ่งกันอีกขอให้ท่านไปช่วยทําให้เราสักหน่อยพนโทสมานท่านก็รับปากท้าวโรนากาศก็บอกว่าเราขอขอบใจที่จะทําให้เราได้ตามต้องการแต่เราจะขอบอกล่วงหน้าว่ามันจะต้องตายอีกอย่างน้อยหนึ่งศพแม้ท่านจะขึ้นไปก็ตามแต่ไม่ทันการ จะต้องมีการตายกันอีกเพราะมันดูถูกเราคอยดูไปก็แล้วกันพลโทสมานก็ตกใจก็บอกขอได้กรุณาเถอท่านอย่าให้ถึงกับมีการล้มตายกันอีกเลยเท่าที่ตายกันมาสามศพนี่ก็ควรจะพอกันทีแล้วของดโทษเสียไม่ได้หรือไหนๆข้าพเจ้าก็ยินดีจะไปช่วยแล้วข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มีการล้มตายกันอีกเลยไม่ได้มันจะต้องตายอีกเพราะมันดูถูกเราอีกอย่างน้อยหนึ่งคนข้อนี้เป็นเรื่องของเรา ท่านจะได้วุ่นวายใจไปเลยเอาละหมดตุระแล้วเราขอเวลาท่านไปก่อนล้วขอให้ท่านจงไปจัดการให้เราตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญากับเราไว้พูดแล้วร่างพญาอสูรเท้ารุนอากาศพนาสูรก็หายวับไปทันทีทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวอยู่ในค่ำวันนั้นตางก็พากันรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเมื่อรู้ว่าจะมีคนตายอีกวันที่เจกรกฎาคม2 5 0 8พลโทสมานกับภรรยาและคณะ รวมทั้งหมด8คนมีทั้งเพื่อนนายทหารขึ้นไปด้วยออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งไปเชียงใหม่พอลงจากรถไฟที่สถานีเชียงใหม่ก็ได้รับคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่ของโรงงานสุรามัชการที่มาคอยรับว่าเมื่อวานนี้มีคนงานตายไปหนึ่งคนสาเหตุที่ตายก็คือในขณะที่คนงานสองคนกำลังขึ้นไปทาสีอยู่บนหลังคาตำหนักซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังพูดคุยกันอยู่ดีๆก็พลัดตกลงมาจากหลังคาทั้งสองคนเหมือนกับถูกผลักหรือว่าถูกถีบลงมาซึ่งหลังคาสูงจากพื้นดินประมาณ3เมตรเท่านั้นแต่พอตกลงมาแล้วก็สลบแน่นิ่งไปทั้งคู่ทางบริษัทก็รีบนำส่งโรงพยาบาลและพอวันรุ่งขึ้นวันที่7กรกฎาคมคนหนึ่งในจำนวนสองคน,น,นก็ถึงแก่ความตายโดยไม่รู้สาเหตุว่าเนื่องจากอะไรส่วนอีกคนหนึ่งอาการกค่อยๆดีขึ้นจนขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วเวลานั้น เมื่อพลโทสมานเข้าที่พักที่โรงแรมรถไฟก็เชิญวิญญาณท่านเท้า,ทา,ทารณนอากาศพนาศูนด้วยวิธีการนั่งสมาธิเพื่อจะถามว่าคนที่ตายนั้นน่ะต้องตายเพราะเหตุใดทั้งๆท,ที่เขากําลังทาสีตาหนักให้ท่านอยู่ดีๆเท้ารณนอากาศท่านก็ตอบว่ามันพูดจาดูถูกเราเราจึงต้องเอาชีวิตมันเสียเรื่องนี้เราได้บอกท่านไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะต้องตายกันอีก มันพูดกันในขณะที่ทาสีหลังคาตำหนักว่าเชื่ออะไรไม่เชื่อมาเชื่อไอ้พวกพูดผีปีศาจมันเก่งจริงก็ลองกับกูดูสักทีอะไรอีกคนนึงก็พูดเสริมว่ากูก็เหมือนกันไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณผีปีศาจบ้าบ้าบอๆอะไรเลยไอ้พวกนี้มันจะมีฤทธิ์พิษสงอะไรนักหนาถึงมีฤทธิ์กูก็ไม่กลัวอยากจะให้มันแสดงดูสักทีถ้ามันเก่งจริงมาลองกับกูก็ได้นี่แหละไอ้ปากหมาสองคนเนี่ยความจริงมันควรจะตายทั้งคู่ แต่ว่าอีกคนหนึ่งนั่คือไอ้คนที่รอดน่ะเมียมันน่ะมันกลัวเรามันเชื่อมั่นมันเคารพเรามันมาจุดธูปขอขมาลาทั่วเราอ้อนวอนขอชีวิตผัวมันไว้กูจึงได้ไว้ชีวิตให้ประสงสารเมียกับลูกมันส่วนไอระยำอีกคนหนึ่งมันไม่ได้ขอขมาอะไรเลยเพราะฉะนั้นมันตายอย่างเดียวและเวลานี้มันมาเป็นบริวารของกูแล้วเรื่องก็มีอยู่แค่นี้ขอให้เจ้ารับรู้ไว้ด้วย วันที่10กรกฎาคม2508เวลา9นาฬิกาก็เริ่มทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณท่านท้ารุนอากาศพนาศูนเข้าสิงสถิตในพระรูปแล้วเชิญไปประดิษฐานที่ศาลตำหนักริมลำน้ำปิงเมื่อเวลาประมาณ10นาฬิกา15นาทีท้องฟ้า เวลานั้นมีปุยเมฆบดบังดวงอาทิตย์อยู่ก็เปิดสว่างสดใสขึ้นทันทีแล้วก็เขาได้เห็นพระที่าทรงกรดมีรัศมีแจ่มใสงดงามมากทุกคนถึงกับผลลุกสู้ไปทั้งตัวแล้วก็บอกให้คนอื่นๆดูกันบนทองฟ้านะมีรัศมีสีต่างๆสดสวยงดงามเป็นสุภาพิมิตรอันดียิ่ง และนับแต่นั้นมากิจการของบริษัทสุรามัจการสาขาเชียงใหม่แห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดมาจนกระทั่งบัดนี้ครับนั่นเป็นเรื่องราวอันแปลกประหลาดเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่ทางจังหวัดเชียงใหม่เมื่อหลายปีมาแล้วครับ